สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วแม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้อง
สวัสดีครับ
<laughs>
ไปพี่น้องเฮ้าเดิน
มากับบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ยฝนตกลินแสงแสะแสงแสะนี่เพิ่นว่าเนาะ อุ้ยน้ำท่วมหนองอีหลูพี่น้อง ขาวเปี้ยเพิ่นดำนาแล้วดินี่ เพิ่นดำนาแล้วแต่ว่าตอนนี้ขาวเปี้ย อันมื้อวานนี่แห้งคักกว่านี้มื้อวานบ่เห็นกันแท้แต่เช้ามานี่เห็นกันแท้ในจักหน่อยแล้วพี่น้องมื้อวานนี่ คัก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  แต่ตอนนี้ฝนยังตกลิ้นเฉยอยู่ อาจารย์ใต้มาใส่เบ็ดไว้ตรงว่านนี่ยามมื้อแลงพี่น้อง เลยพาพี่น้องมาเลาะเบิ่ง
เนื้อข้างโคกสดปวด
โอ้สิ
น้ำบก
<laughs> น้ำบกนี่จากเงี้ยว่าซั่น <laughs> เพิ่นได้เงี้ยมาแตะโกสุมพุ่นเด้พี่น้อง <laughs> อันใดก็บ่คัก ไปซื้อเงี้ยมาแตะโกสุมเพิ่นสิมาใส่เบ็ด โอ้ยเนาะ <laughs> สิบ่ได้ปลดเอาแต่เงี้ยเจ้าของติเงี้ยฮวกพี่น้อง เพิ่นไปซื้อฮวกมาแตะโกสุมเพิ่นได้ยินข่าวว่าน้าสายว่า น้ำหนองอีหลูเพิ่นมาเต็มว่าซั่น เพิ่นเลยไป บุกไปซื้อเงี้ย บุกไปซื้อฮวกอยู่โกสุมฟ้าวมาฮอดวัดนี่เพิ่นก็มา ใส่ไว้ ว่าสิเอาเขียนๆว่าซั่น
เอาขึ้นแล้วถือจังตัว
ตอนตอนนี้นั่น
พุ่นลงเลย
เอาเขียนๆเอาฮวกเจ้าของ
เอาไปเลี้ยงไว้
ฮวกอีหยัง <laughs> มีแต่โตเท่าปมือนี่แหม่ แต่เมื่อวานบ่เห็นบ่เห็นกันแท้บัดใดดินี่พี่น้อง บ่เห็นกันแท้บ่เห็นหญ้า แต่ตอนนี้นั่น มันบกแน่แล้ว โอ้พี่น้องเฮาใส่ด่างตัวนี้ ใส่ด่างไว้ในนี่โอ้ยอย่าสะคือพ่อใหญ่ตายเด้อ <laughs> แต่ว่าด่างก็เจ้ามันด่างน้อยล่ะซ้อมเบิ่งมันบ่ได้ด่างใหญ่คือพ่อใหญ่ตายอีปู่ก็สิบ่ถูกปานใดดอกเนาะ <laughs> แต่ของพ่อใหญ่ตายเพิ่นเอาด่างใหญ่มาพอดีกับอันอีปู่
ว่าถือจังใด ว่านนี่ลงมา
ว่า
ถามถามอีพ่อพยาบาล
มา
ใจด่ามีแต่ปู่ปะนะพยาบาล
<laughs> พยาบาล <laughs> โอ้ยอยากเห็นเนาะ <laughs> อยากเห็นเด้
พยาบาล สนุก ว้ามัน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 
มันหยัง
นั่นประมาทคู่ต่อสู้
ปาด
นั่น
เกี่ยว
นั่น
ปืด
โอ้ ย
เกี่ยวคักเกี่ยวแน่นั่นแหล้วมาสวยหลาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยากแต่น้ำล้างรถให้ลูกเพิ่น <laughs> ยันเขา
โอ้โห ปาตนาสิพ่อโอ้โอ้โอ้
อื้อหือหือ
หมดกัดขา
หือ
ปาตนาสิพ่อแต่ห้อยมันหลุดว้า โอ้ย ยังไงก็เป็นเส้น
นั่นมาเอาหลายมันเลยหลุด
เอ้ย มันเนี่ยอะไรบ้านี่ อีก
ได้อยะยามบ่ได้อยะค้าน
มาข้านนั่นมาได้เนาะ มาได้ไปอยู่บ่ข้านเนาะบุ๋ย
หาเก็บบักหอยสลีอย่างไร
เอออันนี้คืออยู่บ้านนี่มา
หอยสลีหลายคักอีหลีนี่พี่น้องบ่ต้องพูดเลย เดินเดินเดินรุ่นรุ่นรุ่นว่าอาจารย์ใต้สิได้พ้นหมดนี่
นั่นนั่นถึงแล้ว
ฮะ
ถึงแล้ว
ว้า
นั่น
ว้าว้า
บอกแล้วอย่าประมาทคู่ต่อสู้อดต้นตาย
ตัวนี้พ่อหลุดว่าจนตาย
โอ้ยถือสองหลังเลี้ยนกันนะพี่น้อง เออเออเออ
บ่หลุดแต่ว่าจนตาย
โอ้
เงินงอ
ย ปาดกายนี่มันงามจ้ะ
โอ้ยมือวานบ่เห็นนี่นี่มือวานนี่ ปาดบกลงแล้วมือวานเห็นพ่อแต่ยอดพ่อปิลินี่แหละ
มึงของก็อือเอาไหมไหม
โอ้ ยนะ
โอ้ยไหม นั่นเห็นบอกบอกแล้วอย่าประมาทคู่ต่อสู้
ปนก็สิปนแต่ตายแล้วเนาะ
ย่างอ้อมต้องผุนแม่เจ้า มันเป็นน้ำยานมือแต่ว่ามือมันเป็นโอ้เป็นหนทาง
โอ้ยไป ไปไปไป
บ้านเพิ่นของเราวะ
อุ้ย ไก่อหย่างมางามกระดอกกระเดียฮะถึงอีกแล้ว โอ้ใครอยู่ตัวนี้ เอาสามหลังลิ้นกันแล้วพี่น้อง ป้าโตบกหอยสลีกับพ่อบกหอยสลีกองเรื่อยๆอยู่
เอา
ใส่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 
นั่นดี
นี่เด้ เอาตกแน่กับไข่เนาะอ่างเพิ่นลาย
เอา อีหนังมา บ่
ตกลงปอมลงนี่เอาอันนะ
บ่ว่าอัน อันบ่เงินยังหรอกเงินว่าจะได้กล้ากินหัวข่อยไหม
เตี้ย
หัวข่อยสามตัวโลเนาะ
อันเบิ่งป่านอันควาบ่ได้มีแต่ตัวไหนตัวหวกมีแต่ตัวเมื่อวานไอ้วานว่าอยู่
เออ
เสียกันแล้วว่าเอาปาดพ่อเราได้เห็นหวกมาแต่ใส่มาสั่น พ่อก็มาตั้งแต่โกสุมตอนนี้ปื๊ด
สามตัวโล
หวกยังมาโพดมาพ่อแต่ใหญ่ก็เขียดอันอีโม่โลด
โอ้มันไหลบก คอยเด้อแม่เอ้ยคอยเด้อ ปัดโจ้จักแห้งมาแห้งจนว่าพัดไถมาเลยใช่ไหม
ปลา เอา เอาเอาคอยนะ
เอาไว้เนี่ยมานะ
เอา
เอาไว้เนี่ย
เอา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 
บ่บ่ตก
เอ๊ะ
เออฮะเศร้าแล้วเศร้าแล้ว
เศร้าตกแล้วเตี้ย ฝนตกลิ้นทั้งสือจ้องสินี่พี่น้อง
มา อืมเอาอุปา คือหนาใหญ่เลย นี่นางว่า
ถือจ้องกับความอย่างดีฝนตกลิ้น
บ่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 ถือดอกพุ่นโอ้ย
เจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะ
มันมันไหลบกไหมพี่น้อง
เมื่อวานบ่เห็นเลยกันแท้นี่
พุ่นพุ่นพุ่น แม่แม่แม่สิป้า
บาดน้ำบกลงจึงเห็นหาย
ขอโทษผู้ใดน้ำแห้งครับพี่น้องจะว่าพัดไถมาพี่น้องว่าจะว่าพ่อใหญ่พี่เป่าไว้อยู่ว่าเนาะ ไถบางนักนึงได้สิมา
เอ้ยมันจะปลาสิรุด
เอาสนะเอาซื้อเอา
ปลาสิรุดปลาสิรุด
ดอกแค่กับปิวมาน้ำ
ไปเดิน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 ดอก ปิวมาน้ำน้ำเต็มอยู่อันนี้ อามเลยดอกแค่เจ็บเอาดอกแค่ไปกินกับปน เออดอกแค่ได้พี่น้องขาวหลากนี่ ดอกแค่ดอกแค่ ลุยไปน้ำกันพี่น้องตอนนี้ ลุยลุยลุยโอ้ยน้ำก็ไหล
สะอ่อนน้ำไหมพี่น้อง
น้ำก็ไหล
สะอ่อนน้ำ
ตรงนี้ เฮ้ย มันซ้อน เอาเอาคอย คอยลุยคอยไหลไปน้ำกัน <laughs> เมื่อวานบ่เห็นกันแท้ เมื่อนี้เห็นแล้ว อืมแอบนอแต่สมัย แต่กันแน่ขาด <laughs> ตู้แหล่ ตู้แหล่ตู้แหล่ตกลงหันตัวว่า เดี๋ยวมาเห็น <laughs> เออแต่สมัยตะกี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นเด็กน้อยมากหลายจังสิ มาเล่นน้ำน้ำกันแท้นะโอ้ยมากหลาย แว่นบ้านตู้แหล่ก็ทำท่าตกหลายเที่ยอยู่ <laughs> เอาเป็นไดพ่อ
เอาได้หวก
มิดจันลั่นเลย มิดจันลั่นแท้
เอาไปยางมาเด้อนี่
โอ้ยเอาข่อยนะ
มามา มาเร็วมาเร็วปลาถือไป ฮึดฮึดฮึด ฮึดฮึดเฮ้ย โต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  น้ำมันไหลพี่น้อง ฮึบฮึบนี่อ่ะนี่อ่ะเอ้ยเออ ฮึด ฮึดพุ่นหัวบักไงดิ
เอาขึ้นไปพุ่นพ่อเอาขึ้นไปคันแท้นะ
เฮ้
ถือขึ้นไปถือขึ้นไปคันแท้นะ
ไอ้ ไอ้ ฮึบนี่อ่ะ เนี่ยแกนาลาแล้ว เคิบเคิบ
โอ้ยย่านกล้องเปียก
ฮะ
ย่านกล้องเปียก
เป็นได แบบนี้เอา
เอาอย่างที่ย่านกล้องเปียกพี่น้องฝนตกลิ้นดิเดี๋ยวนี้
เอาเอา เออ
ฝนตกลิ้นว่าแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะนี่แหละ ทั้งถือย่านมันตกแห้ง
เอา
เออ
นั่นดี โอ้เดี๋ยวปนอยู่ เดี๋ยวปนอยู่เดี๋ยวปนอยู่ เอา
โอ้ยนะแก่นาลาแล้วพี่น้อง
สามมาเรียบแล้วขันบ่รุดได้สี่ ขันได้กินแห้งสิได้หลายกว่านี้ โอ้ยสิว่าของได้พี่น้องปฏิว่าพี่เป่าไว้สิ เดี๋ยวเอาหลังหนึ่งก่อน
ไปไปเอามา
นั่นดีนั่นดี
ไปน้ำกันพี่น้องกับบรรยากาศ ยามเช้าๆฝนตกลิ้น อยู่กลางทุ่งนาพี่น้อง กลางทุ่งนา หาอยู่หากินไปตามภาษาไก่เอ้ยนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ บ่ไก่ดิพี่น้องอยู่ตีนบ้านนี่ล่ะ <laughs> นี่แหละบ่ไก่เด้อหมู่เขาเจ้าก็จะว่าหากินง่ายเนาะอาจารย์ตายกับแม่ลำเภาอยู่ก็บ่ไก่ดอกพี่น้องอยู่ตีนบ้านเฮานี่ล่ะ ตีนบ้านเฮานี่ล่ะ
หายนี่ล่ะใส่อยู่นี่สองสามหลังนึงเอา
โอ้อาสิถ่ายอยู่นี่สิถ่ายอยู่นี่ ยังได้พอถือว่า
อืมไม่ถึง ไปไปทั้งพุ่น
<laughs>
ไปพี่น้องเข้ามาทั้ง
เดิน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 ไปน้ำกันพี่น้องจนหลังสุดท้ายพุ่นละ อิหยังพอ เอามาหลังนี่หลอนหมดเลยล่ะ
เอ้ย
อิหยัง
พุ่นเลย
โอ้ โอ้ป้าดมาเกี่ยวค่ะเกี่ยวเนี่ยเตี้ย
มันจัง
อืดเร็ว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 มันสิหนีก่อน เร็ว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 
ว่าอยู่เอาคือยังใส่ไว้นี่
ปัดปัดปัดมันอันอันนั้นตัวพอมันอัน
มันจัง
อันยอขึ้นมันจังขึ้นมาสูงสูงโอ้ย
เออเสียมันจัง ว่าเอาคือจะคอยใส่ไว้นี่หลังหนึ่งจ้ะ
เอาขึ้นมา โอ้ ป้า
นี่นะเพิ่นว่าจังปันจัง
เอ อจังเป็นจังปานบักทะ บักสังตกสวม <laughs> เอ
เออ
ออ่ะ
เออเดี๋ยวลองเมืองอ่ะ
ตีเลยตีเลยพี่น้อง
เนื้อดีมาแต่สารคาม
เออ <laughs> ได้เงี้ยดีมาแต่สารคาม
เนี่ย
มาแต่โกสุม
พูดแล้ว มามามา
โอ้ยนะ
อันมาแต่รอบ้านแพงไปซื้อไปซื้อมาแต่ฟาร์มอยู่รออันบ้านแพงล่ะอัน
แมน เราบ้านแพงเรา
จันเปียกบอก
แมนโอ
พ่อพ่ออ้ยู่อันรออันบ้านแพงอันเด้อฟาร์ม
อ
กบว่าซั่น ไม่ไปืถามเพิ่น
ม ก็ได้เงี้ยดีตรงดิ่งติ่งดงไปซื้อมาเลยพี่น้องมาฮอดกะ
แม่ โอ้ยหันน้ำออกมา
เพิ่นมากันมาใส่กับอันเฒ่าแก่น้อยเพิ่นแม่ลำเภาเก็บผักบุ้งถ่ายอยู่ทั้งๆกับเฒ่าแก่น้อยเพิ่นแก่น้อยเพิ่น
ไปโรงเรียนตัว
ไปโรงเรียนติมื้อนี้โอ้เปิดเทอมใหม่ลืมข้าวว่าเฒ่าแก่น้อยเพิ่นไปโรงเรียน
ขอบคุณพ่อฮักเพิ่น
ขอบคุณพ่อฮักเพิ่นเด้เพิ่น
ให้ค่าอุปกรณ์การเรียนมา
อืมทั้งได้อุปกรณ์การเรียนทั้งได้นั่น
สมทบทุน
เนี่ยเบียร์สมทบทุนมาขอบคุณขอบคุณเพิ่นอ้างอยู่เมื่อวานนี่เพิ่นอ้างอยู่เมื่อวานนี่เพิ่นเว้าให้ฟังอยู่เพิ่นดีใจว่าซั่นเด้ เพิ่นดีใจแฮง
เอาไว้นี่เพราะว่า
ไปไปไปพี่น้อง
มันมีสองสามหลัง
ไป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  เป็นไดพอ
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยโอ้ป่าบักม่วงเนี่ย
แม่นอีเดียอู้ยบักม่วง
บักม่วงดิบ
บักม่วง ย่อยขี้ดินอยู่ อื้อดอกม่วงพันเอียงนี่พ่อนี่
จังหวะโอ้เมีย
เนาะ อิหยัง
มันยังเขียวๆอยู่ในหลอด
มันหยังล่ะ
แนวล้างถ้วย
โอ้
ไปไปทั้งคนพี่น้องเฮา
ไปไปไปเดินเดินเดินไปน้ำกันพี่น้องไปน้ำกัน ไปน้ำกันตามติดตามติดอาจารย์ใต้
เอา บางหัน รับหน้าที่เป็น แม่พ่อเป็นผู้ถือเบ็ด <laughs> มันอัน น้ำมันมายากพี่น้อง
ฝนเขาตกไปเลย
เศร้าแล้วเศร้าแล้วแล้วเอาถือเอาเจ้าสารงานตัว
เดี๋ยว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  อันเขียกน้ำออกจากบูทก่อน
นี่ อึ๊บอืม โอ้ยออกสักเกินขนม <laughs> โอ้น้ำตะย่อยเริ่มบกแน่แล้วล่ะพี่น้องนี่ครับ
เอาเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บกสะเตาะให้เขาเพิ่นได้เฟื้อนเนี่ย น้องอีหลูบ้านเฮาปีนี้ฝนดีจริงๆอ่ะแม่น้ำเผาสารงานตัว
เดินไปน้ำกันพี่น้องเดิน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 เปลี่ยนกันเป็นพิธีกรอยู่นี่แหละ <laughs> สองเท่า สองเท่าเปลี่ยนกันเว้าเปลี่ยนกันกับมองใดมันลำบากเนี่ยไม่ลำพ่อก็บ่กล้าถือกล้อง ย่านภาพ พี่น้องเขาล่ม <laughs> ย่านภาพพี่น้องเขาล่มไปเดินน้ำกัน พอไปใส่กระบอกนี่ดอกอ่อนซ้อนปะอ่อนอ่อนซ้อนอันน้ำ ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวเนาะเพิ่นว่าเนาะ <laughs> จมหยังพอ เบ็ด เอาแต่ใส่ไว้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเตีย
แม่นใส่อยู่พอใส่มันหลังหนึ่ง
เอามันปลาเอาไปแล้วบ่ แสดงว่าปลาใหญ่ถอดไปแล้ววะเนี่ย มันมันดินแห้งบางทีมัน มันไปน้ำน้ำดิเนาะ
มันมันโยกมันโยก
มันโยกเพราะว่าเห็นบ่ขั้นขั้นบางหนึ่งหันเทียน อันแต่ว่ากิ้วจังลังนะคะมันตัวใหญ่มัน ไปอดหลอดเอ้า <laughs> เสียแล้วหลังนึง ป่ามันแห้งมันถอดไปคันพี่น้องเขาสิว่าเด้เนาะนั่นล่ะเจ้าบ่นุ่งเสียแดงเพิ่นว่า เจ้าคันแม่นุ่งเสียแดงเจ้าสิมันก็หนีอยู่ <laughs> ไปน้ำกันพี่น้องไปน้ำกัน เป็นจังไดเนาะอาจารย์ต่ายนี่เนาะแม่ลำพ่อบ่ไปนะพี่น้องมันเพราะว่ามันคันแท้ขาดมันนี่ มันลม ก็เลย บ่ไปให้เราไปเป็นจังไดเนาะกลับขึ้นมาแล้ว คือเสียงบ่มาเรียกเอกอากปานใด <laughs> เป็นจังไดพะ เป็นจังได
เบิดแล้ว
คือส่งนางไหมกลับขึ้นมา
แล้วมาถึงที่ทำมันมาน้ำมันบกโอ้โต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 
โอ้ตาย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 
โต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 
โอ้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 
เออเออเฮิบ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 
เทิดเทิดเทิด อืม
เบิดเรียบร้อยคลิปนี้
ได้จักตัว
สี่ตัว
สี่ตัวเนาะ
สี่ตัว
สี่ตัวพี่น้องอ่ะ
นะครับมีแต่ตัวนี้ตัวหนึ่ง
ค่ะ
เหยื่อดีแต่สารคาม
อ่า
คลิปนี้เอาไว้สักนิดคลิปหน้าพอกันไหมขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกร่างในใจที่มีให้แม่ลำพ่อเข้าจานตายคลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้องครับสวัสดีคร
<laughs> สวัสดีคั่ะ
บ